ต้องไปอ่านในพระไตรปิฎกคำถามคือใครจะศึกษา ก็มัวแต่มานั่งคิดกันว่าด้อยค่าหลักคำสอนทั้งๆที่เขาไม่ได้มีเจตนาในการด้อยค่า แต่เขามีเจตนาในการให้เริ่มต้นในการศึกษาเพียงเล็กน้อยก่อน แล้วเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาจะอยากจะศึกษาให้ยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น เขากำลังทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือเริ่มต้นตามลำดับค่อยๆขยับให้ยิ่งขึ้นไปในความรู้ความสามารถเหล่านั้น แต่การไปตีความกันว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมันเป็นของสูงนะเวลาจะศึกษาต้องศึกษาด้วยความเคารพก่อนจะอ่านต้องก้มกราบต้องจุดธูปบูชาไฟบูชาเทียน ไม่ต้องทำอะไรกันวันๆหนึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลุดไปไหนตอนไหนแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงสอนในแต่ละครั้งพระองค์ไม่เคยแบกตำรา45เล่มไปสอนใครนะพระองค์ทรงเอาความรู้ของพระองค์ไปสอน และพระองค์ทรงสอนเนี่ยพระองค์ทรงสอนเพียงไม่กี่ประโยคไม่กี่คำคนนั้นก็เข้าใจธรรมและบรรลุธรรมได้เลย
ไม่กังวลค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เอาความจริงมาพูด ก็อย่างพี่บอกแหละ พี่ไม่ได้สรุปเอง พี่ให้ไปถามราชบัณฑิต ถ้าราชบัณฑิตยสถานของพระเจ้าอยู่หัวยังเชื่อไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องถามใครแล้วหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่กลัวก็ความจริงอย่างเงี้ยก็จะเชื่ออะไรพี่ล่ะ จะเชื่ออะไรพี่ก่อน
ก็ไม่ตามปกติ ก็ไม่ได้มีความพร้อมหรือไม่พร้อมอะไร เพราะว่า คืออาจารย์ไม่ได้ไป เขาเรียกอะไรไม่ได้ไปโต้แย้งหรือไปขัดแย้ง แต่เหมือนแบบที่ดร.ณัฐท่านพูดมาเนี่ยคือเหมือนกับต้องการที่จะชี้แจง อธิบายให้ฟังว่าพระไตรปิฎกกับพุทธวจนะเนี่ยมันมีข้อแตกต่างหรือใช้ได้ใช้ไม่ได้ยังไง คือในมุมของดร.ณัฐท่านมองว่า หนังสือพุทธวจนะเนี่ยไม่ควรที่จะดึงออกจากพระไตรปิฎกแล้วออกมาแยกเป็นเล่มๆแต่ในมุมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่าการดึงออกมามันก็เหมือนพุทธศนสุภาษิตตามช่องรายการทีวีต่างๆเอาไปพูดก่อนที่จะมีหนังละครทีวีอย่างเงี้ยหลังข่าว หรือว่า หนังสือคัมภีร์ที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปอย่างเช่นเวลาพระขึ้นเทศอย่างเงี้ยท่านก็จะจั่วหัวขึ้นมาว่ากรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมและท่านก็อธิบายขยายความไปจากพระสูตรนั้นอย่างเงี้ยคือรวมทั้งหนังสือในท้องตลาดที่เป็นธรรมะ ก็มีมากมายมหาศาลที่ดึงพระสูตรออกมา เป็นบางส่วนแล้วเอามาอธิบายขยายความ คือต้องเข้าใจก่อนว่าพุทธวจนะหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่หนังสือที่ทำมาขึ้นเพื่อมาทดแทนพระไตรปิฎกแต่ทำมาขึ้นเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงหนังสือเล่มเล็กๆได้ง่ายขึ้น 45 เล่มเนี่ยมันไม่มีใครนะประชาชนที่จะเข้าถึง 45 เล่มไม่ได้เพราะ 45 เล่มเนี่ยมัน 40,000 กว่าบาทเลยนะแล้วเล่มเดียวก็ไม่ขายด้วย มันต้องขายยกชุดคำถามคือประชาชนที่ไหนจะไปเข้าถึงหนังสือแบบนั้นได้หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านเลยดึงออกมา5เล่มจากพระโอษฐ์มีแค่5เล่มซื้อแยกก็ได้ซื้อรวม5เล่มเลยก็ได้มันเป็นพระสูตรที่ดึงออกมาจากพระไตรปิฎกในส่วนที่มักจะขึ้นต้นคำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดูก่อนโมคคัลลานะดูก่อนโมคคราช ดูก่อนสารีบุตรเนี่ยขึ้นต้นด้วยประมาณเนี้ยดึงออกมาแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยใครต้องการจะอ่านเพิ่มเขาก็ใส่เชิงอรรถไว้ให้ว่าพระสูตรบทเนี้ยอธิบายขยายความเพิ่มเติมในส่วนของอรรถกถาจารย์เนี่ยต้องไปดูตรงไหนก็เข้าไปดูได้เพราะฉะนั้นใครมีข้อเวลามันเกิดความอยากรู้อยากเห็นแล้วอ่ะพอเวลามันดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะอยากศึกษาเพิ่มเติมเองแต่เขาไม่เข้าใจแต่ปัญหาคือ ในปัจจุบันมันไม่มีหนังสือให้คนเนี่ยค้นคว้าเลยมันต้องไปค้นคว้าจากพระไตรปิฎกเท่านั้นทีนี้ วัดนาป่าพงเขาก็เลยเห็นประโยชน์ตรงนี้ด้วยการดึงเอา5เล่มจากพระโอษฐ์ของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยออกมาอีกเอามาซอยเป็นเล่มเล็กๆอีกเพราะเล่ม5เล่มจะก็เล่มหนาอย่างนี้อยู่นะแต่20เล่มเล็กที่วัดนาป่าพงทำในปัจจุบันเนี่ยมันเล่มแค่นี้เล่มเล็กๆอย่างเงี้ยอ่านวันละพระสูตรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วคนแบบมันตั้งแง่แล้วเล่มหนังสือใหญ่ๆใครจะไปอ่านแค่เห็นก็หลับแล้วเงี้ยเป็นยานอนหลับชั้นเลิศอย่างเงี้ย ก็มาทำเป็นเล่มเล็กก็ใส่ชื่อเรื่องเข้าไปอานาปานสติการแก้กรรมมรรควิธีที่ง่ายภพภูมิเดรัจฉานวิชาก็ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็เป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องเขาก็คัดกรองแบบนี้เป็นการจำแนกหนังสือพูดง่ายๆเหมือนในโลกเนี่ยมีการจำแนกบทเรียนต่างๆเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงและง่ายต่อการศึกษาเพราะฉะนั้นเรากำลังจะคุยกันในประเด็นนี้อาจารย์ก็จะชี้แจงประเด็นให้ท่านดร.ได้ฟังว่าประเด็นของการทำหนังสือพุทธวจนะหรือประโยชน์ของหนังสือพุทธวจนะเนี่ยหมายความว่าอะไรส่วนท่านดร.ท่านก็แสดงทัศนคติในส่วนของการศึกษาโดยตรงไปที่45เล่มก็ต่างคนต่างมุมเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันไม่ได้เป็นการไปทะเลาะกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนและพุทธศาสนิกชนก็มีปัญญาเพียงพอในการพิจารณาในการศึกษาเล่าเรียนด้วยตัวเองว่าตัวเองควรศึกษาเล่าเรียนแบบไหนเหมือนเราเรียนหนังสือในห้องเรียนเนาะใครอยากจะเรียนพิเศษเพิ่มก็ได้หรือใครจะไม่อยากไปเรียนพิเศษเพิ่มก็ได้หนังสือเรียนพิเศษข้างนอกกับหนังสือที่เรียนโรงเรียนไม่เหมือนกันหนังสือข้างนอกอาจจะง่ายกว่าในโรงเรียนก็ได้แต่โดยอรรถพยัญชนะแล้วเหมือนกัน
อาจารย์ครับไอ้ตัวนี้ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจคือ แล้วคนที่จะศึกษาใหม่ระหว่างพุทธวจนะกับพระไตรปิฎกอ่ะ ถ้าแบบว่าต้องเลือกศึกษาหรือว่าอ่านเนี่ย มันควรเริ่มจากตรงไหนแล้วก็ศึกษาตรงไหนให้มันมากขึ้นอะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่ตัวบุคคลเลยคือใครเข้าถึงตรงไหนศึกษาเลยมันได้ทั้งหมด45เล่มเลยก็ได้ใครมีปัญญาในการซื้อ45เล่มมาเก็บไว้ที่บ้านแล้วนอนกอดนอนอ่านเอาเลยเต็มที่หรือใครจะสามารถไปศึกษาเล่าเรียนจากวัดวาอารามที่มีเก็บไว้ในตู้อย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยได้หมดหรือใครต้องการเอาสะดวกไม่มีเงินก็ซื้อเล่มละเล็กๆอย่างเงี้ย40 บาท50 บาท60 บาทหรือไปเอาฟรีที่วัดนาป่าพงหรือเดี๋ยวนี้ในออนไลน์ก็มีการแจกด้วยซ้ำไปอย่างบางทีมาหาอาจารย์อาจารย์ก็แจกเงี้ยถ้าอาจารย์ มีสำรองไว้คนเอามาให้ก็แจกอย่างเงี้ยมันง่ายอ่ะมันเล่มเล็กๆนิดเดียวเองหยิบไปอ่านในรถก่อนเราชอบสวดมนต์กันใช่ไหมเราสามารถเอาหนังสือพุทธวจนะเนี่ยมาเปิดอ่านก่อนขับรถก็ได้แค่พระสูตรเดียวมันใช้เวลาไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำ2นาที3นาทีด้วยซ้ำบางพระสูตรแค่สั้นนิดเดียวอ่านเนี่ยจบแล้วพูดออกเสียงก็ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยเราเข้าถึงตรงไหนเอาตรงนั้นก่อนแล้วเราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมันจะขยับขึ้นไปเองเพราะฉะนั้นคนที่รักการอ่านไม่ใช่ไปขวนหนังสือมากองไว้แล้วบอกว่าตัวเองรักการอ่านแล้วก็ต้องเริ่มอ่านหมดทั้งตั้งอย่างนี้ไม่ใช่การรักการอ่านคือเริ่มต้นจากการอ่านบทความเอกสารตัวเล็กตัวน้อยเริ่มการจากฝึกอ่านจากที่เป็นบทความของคนเขียนขึ้นมาถ้าอ่านอย่างนี้เสร็จแล้วอย่างใน โลกออนไลน์เนาะก็มีการอ่านสื่อต่างๆอ่านข้อความอย่างบางคนชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านใช่ไหมก็จะชอบอ่านข้อความคนนู้นคนนี้เขียนวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ยังไงอันนี้เริ่มการฝึกการอ่านแล้วแต่ฝึกการอ่านอย่างนี้แล้วมันอยากอ่านมากขึ้นเดี๋ยวมันก็จะขยับขึ้นไปอ่านหนังสืออยากมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นในเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาได้พูดมามันจริงหรือเปล่าก็เริ่มไปหาบทความมาอ่านถูกปะเดี๋ยวนี้มันแล้วแต่เราหนังสือพุทธวจนะเนี่ยเป็นไฟล์ PDF ก็มีโหลดฟรีได้เลยพิมพ์เข้าไปว่าหนังสือพุทธวจนะเนี่ยมันก็จะมีดาวน์โหลดเป็นเล่มๆเลยอยากได้เล่มไหนปริ้นเองที่บ้านก็ได้หรือจะอ่านในออนไลน์ก็ได้ใน iPad iPhone ได้หมดเลยอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้หมดเพราะนั้นอยู่ที่ว่าตอนแรกเนี่ยหาให้มันได้ศึกษาก่อนแต่ปัญหาคือเราจะไปหาหนังสือตามท้องตลาดที่เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจากในพระไตรปิฎกมันไม่มีใครทำไงมันมีแต่วัดนาป่าพงที่เขาทำอ่ะ ทำเป็นเล่มเล็กๆแต่มันไม่ได้เอาเข้าไปขายในร้านหนังสือนะมันขายอยู่ที่มูลนิธิพุทธโฆษอย่างเงี้ยหรือขายอยู่ในออนไลน์ Shopee Lazada ซึ่งมันมีกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยเขาก็ซื้อไปอีกทีนึงซื้อไปเสร็จแป๊บเขาก็เอาไปลงตะกร้าเพื่อขายต่อไปเพื่อให้มีโอกาสในการ หนังสือพุทธวจนะหรือคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไปอยู่ในท้องตลาดบ้างแต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหาคือฆราวาสญาติโยมอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไม่ถึงข้อมูลกลุ่มในหนังสือพระไตรปิฎกเลยดังนั้นมันเลยจึงแปลกมากว่าคนทั่วไปไม่เคยได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตัวเองมีแต่การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากก็เลยไม่รู้เลยว่าความเป็นจริงพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรบ้างกรรมคืออะไรก็ไม่รู้จักอะไรบ้างเป็นเรื่องของกรรมก็ไม่รู้จักอานาปานสติจริงๆเป็นยังไงก็ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าโดยตรงที่อยู่ในพระไตรปิฎก พระพุทธทาสหลวงพ่อพุทธทาสก็เลยดึงออกมาเป็นตัวสั้นๆวัดนาป่าพงก็มาย่อยสั้นลงไปอีก มันไม่ได้เป็นการตัดทอนมันเป็นการดึงออกมาเป็นชุดๆพระสูตรแต่ไอ้ที่เหลือในบริบทอื่นๆเนี่ยมันเป็นการตัดซ้ำ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะตรัสซ้ำแต่จะเปลี่ยนบางประโยคเท่านั้นเองจะตัดซ้ำไปเรื่อยก็ตัดออกแล้วก็ใส่เชิงอรรถไว้ว่าสามารถศึกษาได้ที่เล่มนี้หน้านี้อยู่ในบาลีฉบับสยามรัฐหน้าที่เท่าไหร่เล่มที่เท่าไหร่เราสามารถไปดูได้เลยหรือดูฉบับภาษาไทยก็ได้หรือมันมีโปรแกรมอีติปิฎกะอย่างเงี้ยสามารถสแกนหาได้เลยว่าพระสูตรเต็มเป็นยังไงเพราะในโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่ตัดดังนั้นเรามีหนังสือแล้วอยากสวนขวายคือคนอยากจะศึกษามันต้องขวนขวายเมื่อขวนขวายเขาศึกษาแค่นี้เฮ้ยมันมีเชิงอรรถไว้ว่ามันยังไม่จบโอเคไปเปิดอ่านเพิ่มมันไม่ใช่ว่าจบแค่นี้ซะเมื่อไหร่นะแต่คนไปตีความว่ามันจบแล้วนี่คือพระไตรปิฎกทั้งหมดนี่คือตัวแทนพระไตรปิฎกมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่พูดแบบนี้ว่าเป็นตัวแทนมันไม่ใช่ตัวแทนพระธรรมคำสั่งสอนต่างหากคือตัวแทนแม้แต่พระไตรปิฎก ข้อมูลทั้งหมดในพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่ตัวแทนพระพุทธเจ้าแต่เนื้ออรรถธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้ไม่ได้อยู่ในหนังสือแต่จดจำได้นั่นก็เรียกว่าหลักคำสอนหรือเป็นตัวแทนของพระศาสดา
แล้วทีนี้ถ้าเกิดการลดทอนหรือว่าการย่อยมันเข้าใจง่ายครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งพระหรือว่าอะไรก็ดีเขาจะมองว่าอย่างนี้มันเป็นการแบบ ด้อยค่าหรือว่าลดค่าของพระไตรปิฎกลงไหมครับอาจารย์ตรงนี้ถามเป็นความรู้
ก็ระหว่างลดการตัดทอนลงเพื่อย่อยออกมาอ่านให้ง่ายเพื่อจะหาโอกาสในการไปศึกษาเพิ่มเติมในรูปแบบที่มันเต็มคำถามคือจะเอาแบบไหนถ้าเต็มไม่มีใครอ่านเลยแต่ย่อยออกมาคนเริ่มอ่านอ่านทีละ1พระสูตร2พระสูตร3พระสูตรพอเวลาเขาเกิดความกระหายในการอยากหาหลักธรรมสอนพระเจ้าเพื่อที่จะปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปเดี๋ยวเขาไปหาเอง คนเราอ่ะแม้จะไกลแค่ไหนก็ตามถ้าเรามีความศรัทธาในบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะด้นด้านไปหาอาจารย์เนี่ยสอนธรรมะทุกวันเนี่ยคนจากต่างจังหวัดยังด้นด้านด้นมาหาอาจารย์ได้เลยเพราะเขาอยากจะรู้เพิ่มเติมอยากจะศึกษาเพิ่มเติมอยากจะไต่ถามกับเราแต่ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นในการที่เขาเนี่ยจะได้ยินได้ฟังหรือได้รู้หลักคำสอนเลยว่าเฮ้ยคำสอนพระพุทธเจ้ามันน่าอัศจรรย์ขนาดนี้เหรอแม้เพียงพระสูตรเดียวเนี่ยก็เป็นไปเพื่อความสุขของเธอได้ตลอดกาลยาวนาน เอาพระสูตรหนึ่งก่อนก่อนที่จะไปค้นทั้งตู้อย่างเงี้ยมันจะไปอ่านยังไงแค่เห็นหนังสือก็วิ่งหนีแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเอาเล็กๆน้อยๆนี่ก่อนค่อยๆขับขยับไปพระพุทธเจ้าบอกว่าเปรียบเหมือนอุปมาอุปไมยบุรุษเนี่ยต้องการจะฝึกม้าอาชาไนย การจะฝึกม้าอาชาไนยเนี่ยเมื่อได้ม้ามาแล้วต้องเริ่มฝึกจากขั้นต้นก่อนการฝึกขั้นต้นเช่นอะไรเอาบังเหียนเนี่ยมาใส่ม้าก่อนช่วงแรกม้าก็จะพยศฝึกจนกว่าม้าจะเลิกพยศจนสามารถวางไอ้เขาเรียกอานเนี่ยอานหลังม้าเนี่ยวางได้เมื่อวางอานหลังม้าได้แล้วม้าไม่พยศแล้วฝึกให้ยิ่งขึ้นไปด้วยเอาเชือกเนี่ยมาร้อยสนสะพายม้าหรือจับม้าเนี่ยให้อยู่ในบังเหียนให้สามารถควบคุมม้าได้ม้าก็ยังพยศอยู่ในช่วงแรกอ่ะเมื่อหายพยศแล้วขับให้ยิ่งขึ้นไปด้วยการเอาม้าเนี่ยไปเทียมเกวียนไปลากเกวียนไปลากรถช่วงแรกก็ยังพยศอยู่แต่ฝึกไปฝึกไปฝึกไปเลิกพยศอ่ะก็ฝึกให้ยิ่งขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยลักษณะของการฝึกตามลำดับของพระพุทธเจ้าดังนั้นไม่ใช่จู่ๆต้องไปอ่านในพระไตรปิฎกคำถามคือใครจะศึกษาก็มัวแต่มานั่งคิดกันว่าด้อยค่าหลักคำสอนทั้งที่เขาไม่ได้มีเจตนาในการด้อยค่าแต่เขามีเจตนาในการให้เริ่มต้นในการศึกษาเพียงเล็กน้อยก่อนแล้วเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาจะอยากจะศึกษาให้ยิ่งขึ้นไปเพราะนั้น เขากำลังทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือเริ่มต้นตามลำดับค่อยๆขยับให้ยิ่งขึ้นไปในความรู้ความสามารถเหล่านั้นแต่การไปตีความกันว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมันเป็นของสูงนะเวลาจะศึกษาต้องศึกษาด้วยความเคารพก่อนจะอ่านต้องก้มกราบต้องจุดธูปบูชาไฟบูชาเทียนไม่ต้องทำอะไรกันวันๆหนึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลุดไปไหนตอนไหนแล้ว คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงสอนในแต่ละครั้งพระองค์ไม่เคยแบกตำรา45เล่มไปสอนใครนะพระองค์ทรงเอาความรู้ของพระองค์ไปสอนและพระองค์ทรงสอนเนี่ยพระองค์ทรงสอนเพียงไม่กี่ประโยคไม่กี่คำคนนั้นก็เข้าใจธรรมและบรรลุธรรมได้เลย พระสารีบุตรเนี่ย เห็นพระอัสสชิเดินบิณฑบาตเกิดศรัทธาเมื่อเกิดศรัทธาพระสารีบุตรจึงเข้าไปหาพระอัสสชิแล้วถามว่า พระอาจารย์ของท่านคือใครทำไม ไอ้รูปร่างหน้าตาท่านหรือเขาเรียกมารยาทในการบิณฑบาตทำไมถึงได้งดงามขนาดนี้ พระอัสสชิเลยตอบว่า อาจารย์เราเนี่ยคือสัมมาสัมพุทธะแล้วสัมมาสัมพุทธะท่านสอนอะไรอาจารย์ท่านสอนอะไรพระอัสสชิบอกว่าทำอันใดแต่เกิดแต่เหตุทำอันนั้นย่อมดับไปเพราะเหตุเช่นเดียวกัน แค่นี้พระสารีบุตรบรรลุธรรมเลย ทำไมมันต้องศึกษาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอในการที่จะบรรลุธรรมนี่ไงบรรลุธรรมแล้วด้วยประโยคเดียวแล้วพระสารีบุตรจำประโยคเดียวกันไปบอกกับพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะบรรลุธรรม ไหนใครแบกตำราอะไรมากมายมหาศาลพระพุทธเจ้าจึงตรัสไงแม้เพียงพระสูตรเดียวก็สามารถเป็นไปเพื่อความสุขของเธอได้ตลอดกาลยาวนานเพราะนั้นเราโมแต่มายึดติดกันว่าตำราตำราไม่ใช่ว่าศึกษาไม่ดีดีอยู่แล้วเป็นเรื่องของการศึกษาแต่อย่าไปบังคับใครว่าต้องศึกษาใน45เล่มนี้เท่านั้นเอาเฉพาะคนที่อยากศึกษาให้ยิ่งขึ้นไปให้เขาไปศึกษาด้วยความพอใจ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตัวแรกคือฉันทะ ในฉันทะตัวแรกเลยคือความพอใจก่อนไม่มีความพอใจอย่างอื่นจะตามมาได้ยังไงเพราะฉะนั้นพอใจในการศึกษาแบบไหนปล่อยให้เขาศึกษาไปตามเหตุตามผลของเขาอย่าไปขวางในการศึกษาอย่างน้อยเขาเนี่ยเริ่มต้นศึกษาแล้วไม่ใช่จู่ๆไปบอกเขาว่าเอ้ยไม่ได้นะมันต้องเขากำลังจะเริ่มต้นแล้วแต่ดันไปขวางทำเขาอย่างนี้ใช้ไม่ได้
ไม่รู้นะ
ครับ
ท่านพูดบอกว่า หนังสือเนี่ย
อืมอืม
กูอะไม่อ่านหรอกพระไตรปิฎกขอโทษนะคะขอใช้คำจะได้ก๊อปปี้มาเลย
เออเอออ่า ครับครับครับ อ่าอ่า
กูไม่อ่านหรอกพระไตรปิฎก
เออ
แม่งมันถือมาเล่มขนาดเนี้ยกูเห็นกูเป็นลมแล้ว
เออ อืมอืม
นะเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ง่ายอ่านง่ายอ่านอันเนี้ยได้เหมือนไหนล่ะมึงดูซิไหนล่ะใครบอกกูหน่อย
อ่า อ่า อืม ผิดตรงไหนเออ เออตรงไหนผิด
อะไรที่ในหนังสือเล่มนี้มีแล้วพระไตรปิฎกไม่มี
อ่าอ่าอ่า
หนังสือเนี่ยมันผิดตรงไหนทำไมพวกมึงต่อต้าน
เออ อืม
ไหนใครก็ได้บอกกูหน่อย
อืมอืม
นี่ไงใครที่กำลังจะมาบอก
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่โพสต์ไม่ได้โพสต์เนื่องจากไม่มีเหตุปัจจัยแต่เหตุปัจจัยเกิดจากคุณเบียร์เองที่ต้องการคนอธิบายและครูนัทอธิบายพูดง่ายๆอาจารย์เบียร์ถามครูนัทตอบ
อืม อืม
เรื่องเป็นอย่างนี้และเรากำลังจะตอบค่ะ
อืมก็คือเป็นที่มาของการที่จะมีการดีเบตกัน
ใช่ค่ะถูกต้องถูกต้องค่ะ
อืม ก็คืออาจารย์มีคือพูดง่ายๆคืออาจารย์มีข้อมูลแหละว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดคือไม่ใช่แค่คลิปนี้เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมา
มีข้อมูล หลายๆครั้งใช่ค่ะใช่
มันขัดแย้งกับพระไตรปิฎก
ใช่ค่ะ
อืม
คือในส่วนที่ คุณเบียร์จะพูด เขาเรียกเป็นอัตโนมัตินะเป็นความเห็นของตัวเองหรือว่าแม้กระทั่งคำด่าคำหยาบกระโถนทุบปากใคร
ครับครับ อืมอืมอืม
ไอเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของการทำคอนเทนต์
อ่า
ถูกไหม
อืม
อาจารย์เบียร์ถือกระโถนครูนัทถือหวายแช่ฉี่
เออ
<laughs> ใช่ไหม
มีหวายเหมือนกันเออ
อ๋อมีหวายเหมือนกันเอาไว้ฟาดเหมือนกัน
เออ อืม
เขาก็มีกระโถนเราก็มีหวายแต่เราไม่ได้เอากระโถนกับหวายมาฟาดกันนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อน
อืม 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 อ่า
เราถือเอาไว้สำหรับป้องกัน
อืม
สำหรับป้องกันตัวเราเองสำหรับที่เราจะฟาดแรงๆให้กับคนที่ในขณะนั้นยังไม่มีสติแต่เชื่อไหมว่าคนอ่าน
อืม
โพสต์นั้นน่ะ มาดูคลิปมาอ่านเรื่องราวต่างๆอันนี้คนที่เป็นบัณฑิตคนที่เป็นบัณฑิตพอเห็นสาเหตุแล้วต้องหาว่าเหตุเนี่ยพอเห็นผลโทษทีพอเห็นผลแล้วต้องหาว่าเหตุคืออะไร
ครับ อืม
แต่คนที่ไม่มีเหตุผลคนที่พูดง่ายๆไม่ฉลาด
อืม
จะหาว่าคุณนัทด่าว่าโง่ก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
คนที่ไม่ฉลาด พอเห็นผลแล้วสรุปผล
อืม
เรียกว่าพิพากษาเลย
อืม
โดยที่ไม่มาหาว่าเหตุคืออะไร
อืม
ถ้ามาหาก็จะรู้นี่ไงรายการนี้ไง
อืม ครับ
ฉลาดหรือโง่ล่ะ ใช่ไหม
<laughs> ครับครับ
มาหาเหตุน่ะเอ้ยทำไมครูนัทพูดอย่างนี้ทำไมโพสต์รุนแรงอย่างนี้มันมีอะไรไปถามหน่อยสิ
อืม อ่า
นี่แหละค่ะ
ให้อาจารย์นัทช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมสักหนึ่งที่อาจารย์บอกว่ามันขัดแย้งกับพระไตรปิฎก
เอาเยอะเลยได้ไหม
<laughs>
เอางี้นะ อันนี้คือหนังสือ
ครับ
ที่คุณเบียร์ถือแล้วก็ถามว่ากูถามหน่อยว่ามันผิดตรงไหน
ครับ อืม
เราไม่บอกว่าอะไรผิดอะไรถูกพี่อยากให้พวกเราไปทำวิจัย
ครับ
ด้วยการไป snowball คือไปถามต่อนะไปทำ snowball คือไปถามต่อนะคะ ตรงเนี้ยถามว่าอ่านว่าอะไรทุกวันเนี้ย10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอ่านคำนี้ว่าอะไร
อืม
อ่านว่าพุทธวจนะถูกไหม
ครับ
แล้วจริงๆมันอ่านว่าพุทธวจนะได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้ต้องไปถามนะย้ำนะไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะเดี๋ยวเจ้าของหนังสือท่านจะมาฟ้อง
อืม
ไม่ได้บอกว่าถูกว่าผิดนะแต่ต้องไปถามผู้รู้จริงๆว่าคำนี้ภาษาไทยอ่านว่าพุทธวจนะได้ไหมในเมื่อมันไม่มีสระอะนอนหนูตัวนี้เป็นแม่กลอันนี้เราเอาความรู้ประถมมาคุยกันนะนอนหนูตัวนี้เป็นแม่กลเมื่อเป็นแม่กลเขียนอย่างนี้ต้องอ่านว่าพุทธวจน
อืม
เหมือนคำว่าทูปอะ ทอสระอูปออ่านว่าทูปะได้ไหม
เออ
ไม่ได้ต้องอ่านว่าทูป
อืม
นะแล้วถ้าจะอ่านเป็นสระอ่านยังไงรู้จักอยุธยานะถนนโรจนะวิ่งไปดู
อืม
เขามีสระอะไหมเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าถนนโรจนะอยุธยามีสระอะไหมเข้าไปดูแล้วไปดูที่เสาหลักเลยแล้วไม่พอไปถามที่ราชบัณฑิตยสถาน นะคะพี่อยากให้ไปถาม
ครับ
ว่าคำนี้อ่านว่านะได้ไหม
อืม
จะอ่านว่าพุทธวจนะได้ไหมถ้าอ่านว่าพุทธวจนะถามว่าราชบัณฑิตเนี่ยจะต้องเอาคำนี้ ไปแก้ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตจะอธิบายยังไง
อืม
จะอธิบายยังไงในเมื่อมันเป็นแม่กลนะ
อ่า
ถูกไหมแล้วถ้าเราปล่อยให้สิ่งนี้ผิดต่อไปพี่ถามว่าตอนนี้เด็กอนุบาลเนี่ย อีก10 ปีข้างหน้าเขาจะอ่านคำนี้ว่าอะไรเขาก็จะอ่านว่าพุทธวจนะ
ครับ อืม
ภาษาไทยเสียไหม
อืม
เราเป็นประเทศไทยเรามีภาษาไทยเป็นของตัวเอง เราทำไมไม่รักษาไว้ล่ะให้มันถูกต้องตามแบบแผนล่ะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
ทีนี้มาดูว่าอันนี้ใช่ภาษาบาลีไหมไปแม่กองบาลีสนามหลวง ถ้าเป็นภาษาบาลีจะต้องมีพินทุใต้ทะ มีจุดอยู่ตรงนี้ พินทุใต้ทะคืออะไรคือเครื่องหมายในการสะกดเสียงสระอะ ตัวนี้จะไม่อ่านว่าพุทธะไม่อ่านว่าพุทธะแต่จะอ่านว่าพุทธ พุทธะ จะอยู่ตรงนี้จะมีเสียงสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะวจนะ พุทธวจนะจะอ่านอย่างนี้ได้พุทธวจนะหรือพุทธวจนะอ่านได้นะคะถ้ามีตัวพินทุคือจุด ที่อยู่ตรงนี้ ภาษาบาลีก็ไม่ใช่ภาษาไทยก็ไม่ใช่ ซึ่งต้องไปถามว่าแล้วเขียนอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วผลกระทบต่อภาษาไทยกับเด็กอนุบาลเด็กที่อยู่ในท้องแม่อนาคตจะเป็นยังไงทุกวันนี้ปัญหาคำว่าค่ากับค่าเรายังไม่พออีกเหรอ
อืม
ที่คุณเบียร์ใช้อ่ะ อันไหนคือสุตตะอันไหนคือเคยยะอันไหนคือเวยยากรณะอันไหนคืออุทานคาถาอิติอุทกะ
อืม
ชาตกะอภูธรรมเวทละแยกมาให้ดูหน่อย ก็ไม่ครบไง คือที่พูดว่าหนังสือเล่มนี้อะไรอะไรที่หนังสือเล่มนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกตอบไปแล้ว อะไรที่พระไตรปิฎกมีแล้วหนังสือเล่มนี้ไม่มีตอบไปแล้วสรุปก็คือ อันนี้ไม่ใช่พระไตรปิฎกย่อ คนที่ยังเข้าใจว่าหนังสือนี่เป็นพระไตรปิฎกย่ออันนี้ไม่ใช่พระไตรปิฎกย่อเนี่ยต้องครบ ยกตัวอย่างเช่นเอาพระสูตรนี้นะคะ เอาพระสูตรแต่ละพระสูตรเลยนะคะแต่ละเรื่องเลยจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องภพภูมินะคะ
ครับ
เนี่ย เวลามาถึงเนี่ยขึ้นมาคาถาภิกษุทั้งหลายอ่ะดูสิ
ครับ
ขึ้นมาคาถาภิกษุทั้งหลายอะไรที่ถูกตัดไป ในส่วนบนถูกตัดไปทั้งหมด
อืม
เอาเฉพาะคาถาส่วนนี้เรียกว่าคาถาคือคำพูดนะคะแต่บริบทหายหมดเลยอ่ะ
อืม
บริบทหายหมดเลยอันตรายไหมอันตราย
อ่า
ทำไมอันตรายอันตรายเพราะเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะแสดงธรรมตามอัธยาศัยของผู้ฟัง ถูกไหมสมมุติว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมโปรด น้องเป็นชาวประมง
อืม
นะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอุปมาด้วยคันไถชาวประมงรู้เรื่องไหม
อืมไม่รู้เรื่องเออ
ไม่รู้เรื่อง และจะเข้าใจในสิ่งที่ท่านพูดไหมไม่เข้าใจ
อืม
พระพุทธเจ้าจะอุปมาด้วยอะไรคันเบ็ด
อืม
เบ็ดที่เกี่ยวปากปลาอุปมาด้วยกิเลสตัณหา ถ้าเป็นชาวเรือนะคะอุปมาด้วยโอคะคือห่วงน้ำและเรือ นะคะที่ข้ามโอคะ ถ้าเป็นชาวนา ไปพูดกับชาวนาอุปมาด้วยเบ็ดรู้เรื่องไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องต้องอุปมาด้วยคันไถ
อืม
อย่างนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าส่วนนี้หายไปจะไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมกับใครเวลาเราอ่านพระไตรปิฎกต้องอ่านให้ได้เนื้อความดังนี้ใคร ทำอะไร ทำที่ไหนทำอย่างไรผลเป็นอะไร ห้าอย่างต้องได้ความถามว่าตรงนี้ได้ความครบไหม
อืม
ใคร ทำอะไร ทำที่ไหน ไม่มีเลยแต่ถ้าเป็นพระไตรปิฎกจะบอกหมดพระอานนท์จะทรงจำและบอกหมดว่าสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแสดงธรรมที่ไหน ที่อิสิปตนมฤคทายวัน อยู่ที่ไหนล่ะที่เมืองพาราณสี ถ้าไม่มีธรรมตรงนี้อยู่ๆตัดตรงนี้มาแล้วพระไตรสมมุตินะพี่ให้จินตนาการพระไตรปิฎกเลิกใช้เลย จากนี้ไปไม่ใช้ใช้แค่นี้
ครับ
เราจะรู้จักไหมอิสิปตนมฤคทายวัน
อืม
ถ้าถามว่าปฐมเทศนาแสดงที่ไหน
อืม
ตอบไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะส่วนบนมันหายไปหมดเลย เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพารณสียัง อิสิปตเนมิคทายเยตัตระโคภควาหายหมดเลย
อืม
พระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่อิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีแสดงอะไรธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไม่เห็นเลย นอกจากนั้นไม่พอที่สำคัญที่สุดของพระไตรปิฎกและเป็นความมหัศจรรย์ล้ำลึกของพระไตรปิฎกคือ ในพระสูตรแต่ละพระสูตรจะบอกว่าใครบรรลุธรรมบรรลุเท่าไหร่
อืม
ธรรมะบทเนี้ยที่พระพุทธเจ้าแสดงนี่พี่พูดแล้วพี่ก็ขนลุกตลอดเวลานะที่พระพุทธเจ้าแสดงเนี่ยเทวดาบรรลุธรรมแสนโกฏ
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งที่อันนี้หายไปส่วนนี้หายไปแล้วมีแต่เนื้อคาถา แล้วพิสูจน์มรรคผลยังไงอะ แล้วคาถานี้แสดงออกมาแล้วยังไงอะ แต่พระไตรปิฎกตอบโจทย์ว่าอ๋อคาถานี้เหรอแสดงออกมาแล้วเทวดาบรรลุธรรมแสนโกฏ
อืม
คนนี้บรรลุธรรมคนนี้บรรลุธรรม พราหมณ์คนนี้บรรลุธรรม ถามว่าอันนี้เรียกว่าตัดพระไตรปิฎกไหม ถามว่าอันนี้สำคัญไหมส่วนที่หายไปเห็นไหมคะเราจะไปเอาแค่คาถาไม่ได้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ